รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการทำคลิปพิเศษนะครับก็คือดาวเสาร์จะมีการย้ายครั้งใหญ่ในรอบ30ปีและยังเป็นครั้งสำคัญมากๆนะครับเรียกได้ว่าเป็นครั้งประวัติศาสตร์ที่ดาวเสาร์เนี่ยจะมาย้ายรวมกับดาวพฤหัสและดาวราหูในเดือนพฤษภาคมอีกด้วยนะครับในคลิปนี้นะครับอาจารย์จะเจาะลึกในเรื่องราวของดาวเสาร์โดยเฉพาะนะครับว่าเมื่อดาวเสาร์ย้ายแล้วจะมีผลอย่างไรต่อลัคนาซึ่งการพยากรณ์ในคลิปนี้นะครับจะดีจะร้ายก็ต้องดูองค์ประกอบดวงดาวอื่นๆด้วยโดยเฉพาะดาวในชะตากำเนิดนะครับจะมาให้คุณหรือให้โทษกับดาวเสาร์ที่ย้ายในครั้งนี้นะครับยิ่งไปกว่านั้นนะครับเดือนพฤษภาคมเนี่ยถือเป็นเดือนที่มีความพิเศษอย่างมากต่อดวงชะตาของทุกลัคนาเลยเนื่องจากดาวใหญ่ทั้ง3ดวงเนี่ยมีอัตราการโคจรใน1ราศีที่ไม่เท่ากันเลยนะครับแต่มาย้ายพร้อมกันพอดิบพอดีในเดือนพฤษภาคม 2568 โดยดาวเสาร์เนี่ยมีอัตราการโคจรใน1ราศี2ปีครึ่งนะครับดาวราหูมีอัตราการโคจร1ราศี1ปีครึ่งและดาวพฤหัสมีอัตราการโคจร1ราศี1ปีดาวทั้ง3ดวงนี้มาย้ายพร้อมกันครั้งประวัติศาสตร์ในเดือนพฤษภาคม 2568 เลยนะครับและดาวแต่ละดวงนี้นะครับก็มีจุดเด่นที่แตกต่างกันไปโดยดาวพฤหัสเนี่ยถือเป็นประธานแห่งความดีงามความสิริมงคลนะครับส่วนดาวเสาร์เนี่ยถือเป็นประธานแห่งความบาปเคราะห์ความทุกข์ระทมต่างๆและดาวราหูเนี่ยถือเป็นเทพแห่งการพลิกชะตากันเลยทีเดียวอาจารย์เองก็ได้ทำคลิปภาพรวมเอาไว้ให้แล้วนะครับว่าการย้ายทั้ง3ดวงเนี่ยจะส่งผลอย่างไรในแง่การเงินการงานความรักสุขภาพของทุกลัคนาเลยนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูรีบไปดูด่วนเลยส่วนในคลิปนี้จะเป็นการเจาะลึกในเรื่องของดาวเสาร์ทุกลัคนานะครับส่วนใครที่กลัวว่าดาวในชะตากำเนิดจะมาส่งผลให้คุณหรือให้โทษอันนี้ก็ต้องมาดูดวงส่วนตัวกันนะครับ
ถอดรหัสชีวิตดวงชะตาฟ้าลิขิตเปิดแผนที่กรรมวิเคราะห์ดวงให้ถูกโฉลกใครเคยเป็นแบบนี้บ้างขยันเท่าไหร่เงินเดือนก็ไม่ขึ้นอยากขายที่ขายบ้านเท่าไหร่ขายหลายปีก็ขายไม่ได้ค้าขายไม่ดีฝืดเคืองมีแต่ทุนจมและอีกหลายคนที่ขยัน10 ปีก็ไม่รวยสักทีรู้สึกแบกภาระรู้สึกเหนื่อยกับการทำงาน ทำมากได้น้อยขาดผู้อุปถัมภ์ขาดตัวช่วย มาวิเคราะห์เจาะลึกดวงชะตากับอาจารย์กฤษณะแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำเพื่อค้นหาอุปสรรคต่างๆตัวที่ขัดขวางและทำพิธีขอขมากรรมขออโหสิกรรมค้นหาบุญกุศลหนุนนำตัวเองพรสวรรค์ที่ติดตัวเบิกบุญหาตัวช่วยมาสนับสนุนวิเคราะห์โฉลกที่ถูกต้องเพื่อส่งเสริมหนุนดวงชะตาให้รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ได้อย่างรวดเร็วรู้ก่อนแก้ไขก่อนทุกจังหวะเวลาของชีวิตอย่ารอช้าตรวจสุขภาพดวงประจำปีกับอาจารย์กฤษณะชีวิตจะเป็นอย่างไรเสริมดวงอย่างไรให้เจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็วจองคิวด่วนที่ Line @OpenDown
ดาวเสาร์นะครับมีปรัชญาทางโหราศาสตร์ว่าโทษทุกข์ให้ทายเสาดาวเสาร์เนี่ยจึงถูกรู้จักและเข้าใจว่าเป็นตัวแทนของความทุกข์ความเหนื่อยยากอุปสรรคในชีวิตหลายคนเนี่ยจะรู้จักดาวเสาร์ในแง่ร้ายและก็มีความกลัวดาวเสาร์อย่างมากเลยนะครับแต่อีกในด้านหนึ่งเนี่ยดาวเสาร์เนี่ยกลับเป็นดาวที่สามารถมอบพลังงานความสำเร็จความเข้มแข็งความอดทนรวมไปถึงความมั่นคงของชีวิตนะครับหลายคนเนี่ยเมื่อมีดาวเสาร์โดดเด่นก็จะมีความรับผิดชอบมีความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ได้ด้วยฉะนั้นลัคนามีนและลัคนากันนะครับดาวเสาร์จะมากุมลัคนามีนมาเล็งลัคนากันไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะร้ายกันอย่างเดียวเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยการมาครั้งนี้จะมาพร้อมกับความสำเร็จอันยิ่งใหญ่แฝงเข้ามาด้วยนะครับดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวธาตุไฟนะครับที่มีพลังงานแบบไฟถ่านจะให้ผลแบบต่อเนื่องยาวนานเป็นการส่งพลังงานที่ร้อนระอุต่อเนื่องดังนั้นนะครับถ้าเราเข้าใจดาวเสาร์เราจะสามารถหาแนวทางในการใช้พลังงานของดาวเสาร์ให้เป็นประโยชน์สูงสุดนะครับสามารถนำส่งกำลังให้เกิดความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ได้ไม่ยากนะครับหากเข้าใจดาวเสาร์แล้วนะครับดาวเสาร์เนี่ยจะไม่ใช่เพียงดาวแห่งความทุกข์ระทมเท่านั้นนะครับแต่คือพลังงานที่สามารถส่งเสริมเพื่อการเติบโตและความสำเร็จอันยิ่งใหญ่โดยดาวเสาร์เนี่ยนะครับมีอัตราการโคจรใน1ราศี2ปีครึ่งนะครับแต่ในปี 2568 เนี่ยจะมีการเดินหน้าและถอยหลังกลับมาตั้งแต่ 19 พฤษภาคม 2568 จะเดินหน้าย้ายราศีไปที่ลัคนามีนนะครับแล้วก็เล็งลัคนากันด้วยอยู่ในช่วงสั้นๆก่อนนะครับแล้วก็จะเดินถอยหลังย้อนกลับมานะครับอยู่ที่ราศีกุมเนี่ยในช่วง 23 สิงหาคมร่วมกับดาวพระราหูนะครับส่งกำลังกันเป็นแบบคู่มิตรใหญ่นะครับยาวถึงสิ้นปีเลยทีเดียวนะครับดาวเสาร์และดาวราหูนะครับที่จะเจอกันในช่วง 23 สิงหาคมเป็นต้นไปเนี่ยนะครับถือเป็นเกณฑ์คู่มิตรใหญ่ มีตำนานในทางโหราศาสตร์นะครับได้กล่าวไว้ว่าดาวราหูภพชาติหนึ่งเคยเกิดเป็นข้าบดีดาวเสาร์ภพชาติหนึ่งเคยเกิดเป็นพ่อค้าพ่อค้าและคหบดีเนี่ยนะครับก็จะส่งเสริมกันเกื้อกูลกันอย่างดีจะส่งพลังให้กับทุกลัคนาเลยนะครับส่วนการให้ผลของดาวเสาร์เนี่ยเมื่อให้คุณนะครับก็จะให้แบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับให้ผลต่อเนื่องยาวนานสะสมพลังงานมีความรับผิดชอบสูงใครจะรวยก็เป็นการสะสมเก็บหอมรอมริบลูกค้าเยอะเข้ามาเต็มไปหมดแลกกับความเหนื่อยยากสู้แล้วรวยนะครับสุดท้ายแล้วก็คือคุ้มค่ากับความสำเร็จอันยิ่งใหญ่เลยนะครับแต่ถ้าดาวเสาร์ให้โทษเนี่ยนะครับก็จะส่งผลแบบไฟสุมทรวงกลืนไม่เข้าคลายไม่ออกเลยทุกระทมอยู่ในใจ เหนื่อยหนักอมทุกข์ต่อเนื่องกันยาวๆ2ปีครึ่งกันเลยทีเดียวนะครับการส่งกำลังของดาวเสาร์เนี่ยนะครับจะดีหรือจะร้ายขึ้นกับดาวในชะตากำเนิดที่มารับด้วยและก็ปีจรว่าแต่ละคนนั้นปีนี้ดาวเสาร์จรเป็นอะไรถ้าจรเป็นเดชเป็นศรีก็เป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่แต่ถ้าจรเป็นกาลกินีอันนี้ก็ต้องเหนื่อยหนักนะครับส่วนจะดีเรื่องอะไรจะเกิดผลอะไรตรงนี้ก็ต้องมาดูว่าอยู่ในลัคนาใดเรือนภพใดทางโหราศาสตร์นะครับและสิ่งที่อาจารย์พูดอยู่นี้นะครับพูดคำว่าลัคนานะครับคำว่าลัคนากับราศีเนี่ยมันจะแตกต่างกันมากเลยเนื่องจากคำว่าลัคนาเนี่ยใช้5เรื่องเลยนะครับก็คือวันที่เกิดเดือนเกิดปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดผูกกันแล้วเป็นลัคนาส่วนคำว่าราศีเนี่ยจะใช้เพียงวันที่และเดือนเท่านั้นนะครับฉะนั้นความแม่นยำของคำว่าราศีเนี่ยมันจะมีความแม่นยำเพียง 10% เท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าคำว่าลัคนาเนี่ยจะมีความแม่นยำถึง 90% เลยเช่นตัวอาจารย์เองนะครับเกิด31พฤษภาคมเนี่ยก็แปลว่าราศีพฤษภแต่เวลาดูดวงผูกลัคนาออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับกลายเป็นลัคนากันเวลาดูก็ต้องไปดูที่ลัคนากันนะครับฉะนั้นใครที่ยังไม่รู้ลัคนาตัวเองนะครับก็ติดต่อไปสอบถามกันได้ที่ Line @OpenDao นะครับดวงแต่ละลัคนาเมื่อดาวเสาร์ย้ายจะส่งผลอย่างไรไปติดตามฟังกันได้เลยครับลัคนาพิจิก ดาวเสาร์จะย้ายเข้าสู่เรือนปุตตะและจะถอยหลังกลับมาที่เรือนพันธุในช่วง 23 สิงหานะครับการย้ายในครั้งนี้จะส่งผลให้ชาวลัคนาพิจิกเนี่ยมีความรับผิดชอบมากขึ้นในเรื่องของครอบครัวสามีลูกภรรยาต่างๆรวมไปถึงญาติพี่น้องบางคนอาจจะรู้สึกว่าต้องแบกภาระต่างๆมากมายแบกปัญหาแต่ในที่สุดก็จะเป็นไปได้ด้วยดีให้อดทนนะครับสร้างบุญสร้างกุศลเข้าไว้จะมีตัวช่วยมาส่งเสริมความสำเร็จในไม่ช้านะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอันนี้เป็นการวิเคราะห์จากดาวเสาร์เพียงดวงเดียวนะในเดือนพฤษภาคมจะมีดาวใหญ่ย้ายพร้อมกันถึง3ดวงเลยก็จะส่งผลได้ทั้งการให้คุณและให้โทษฉะนั้นก็ต้องไปดูภาพรวมอาจารย์ได้ทำคลิปเอาไว้ให้แล้วนะครับดาวใหญ่ย้ายพร้อมกัน3ดวงเป็นภาพรวมเป็นอย่างไรก็อย่าลืมไปดูในช่องด้วยหรือถ้าใครกังวลมากนะครับต้องมาดูดวงส่วนตัวนะครับเพื่อจะวิเคราะห์ดาวในชะตากำเนิดของแต่ละคนว่าให้คุณหรือให้โทษนะครับ
ดูดวงกับอาจารย์กฤษณะแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำแก้ปัญหาตรงจุดไม่มีสะดุดทุกช่วงเวลาของชีวิตการเงินการงานความรักสุขภาพการค้าธุรกิจต่างๆอาชีพหลักอาชีพเสริมการเรียนการสอบแข่งขันเจาะลึกพร้อมคำแนะนำวิธีการแก้ไขแบบชัดเจนรวดเร็วรู้ก่อนแก้ไขก่อนเพราะการใช้ชีวิตลองผิดไม่ได้หากเลือกเดินทางผิดคือเสียหายเสียเงินเสียเวลาเสียความรู้สึกใครที่พลาดไปแล้วกำลังเจอปัญหาหนักต้องการที่ปรึกษามาดูดวงกับอาจารย์กฤษณะมีคำตอบให้ทุกปัญหามีทางออกแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำตัดสินใจได้ถูกทางรู้เร็วสำเร็จเร็ว